ว้าว งานยังไม่ทันเริ่มจบยี่อันดับหนึ่งบนชาร์ตโผล่มาแล้วเหรอ ไม่เสียแรงที่เป็นสมบัติของพวกเราเลยนะ สุอีที่น่ารัก ถ้าฉันมีเงินฉันก็มานะ สุอีที่รัก ถึงฉันจะจนแต่เงิน500หยวนสำหรับเธอ ฉันก็ต้องให้ถึงมือแน่นอน ให้ตั้ง500แล้ว ยังบอกว่าจนเหรอ ฉันให้ไปแค่88เองนะอย่าว่ากันเลยนะถ้าให้น้อยนะสุอีที่รักจ๋างานใหญ่ขนาดนี้จะไม่เต้นเพลงอะไรหน่อยเหรอ ให้พี่อันดับหนึ่งของพวกเราหน่อยนะ
ทุกคนต้อนรับกันขนาดนี้ งั้นฉันขอเต้นเพลงสักเพลงให้แล้วกันนะ ถ้าเต้นไม่ดีอย่างใดก็อย่าว่ากันนะ พี่อันดับหนึ่งคนใหม่ จะมาจริงๆอย่างนั้นเหรอ
โดยได้พวกเราพี่น้องทั้งหลายโถ่เอ้ย ฉันพิมพ์อยู่แค่มือเดียวอีกมือไว้ทำ นายก็รู้นั่นแหละนะ พี่ ฉันถึงขั้นต้องใช้เท้าพิมพ์เลยนะมือไม่ว่างเลยจริงๆ
ชนะอย่างสบายๆเลย ชื่อในไอดีของที่รักเนี่ยถ่อมตัวจริงๆ เรียกคุณว่าอะไรดีคะ
ตรงนั้นมันยั่วยวนเกินไปแล้ว ฉันถึงกับใจเต้นเลยเนอะอย่าเลยขายความยั่วอย่างเดียวมันไม่มีศิลปะเอาซะเลยเนอะถ้าอยากให้ดูอะไรติดเด็ดจริงๆแล้วก็จะดูเต้นทำไมล่ะ ไปเว็บพีตรงๆเลยสิที่นั่นมีทุกอย่างเลยนะ ที่รักสินนัวอย่ากลัวไปเลย พี่จะไปเองนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ฉันชอบเธอมากเลยนะสินนัวรักแค่เธอคนเดียวเลย ฉันก็เหมือนกันนะนัวนัว
ขอบคุณนะคะ
สุภาพขนาดนี้เชียว งั้นพี่เปย์อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห โหดจังอุตส่าห์เปย์คู่แข่งอย่างมีฟอร์ม นับถือเลย ขอมอบรางวัล 66,666,666 หยวน เปย์ให้สุดไปเลยนะ แต่ว่าก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเหมือนกันสินะ ได้เวลา เอาจริงแล้วสินะ จะเริ่มเลยนะ หัดแทบแปรไร้ขีดจำกัด ไปเลยด้วยให้สุดไปเลยอย่า พอแล้ว
ทุกคนคิดว่าหนัวนัวเต้นเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดไปเลย หนัวนัวที่รักของฉันไปไหนแล้วเนี่ย พี่ใหญ่อันดับหนึ่งเอ้ยไปอะไรนักหนาเนี่ยมองไม่เห็นตัวคนเลยเอ้บ้าอะไรนักหนา ฉันอยากรู้หนูนัวของฉันเต้นเว้ยจะ PK ก็ PK ไปสิ จะมาขวางหน้าจอทำไมกัน ฉันแค่อยากดูตลาดรวมสักหน่อย แต่นายทำเอาหน้าจอเต็มไปหมดเลยเป้แต่หน้ามองไม่เห็นคนแล้ว น่ารำคาญจริงๆ อย่าบังฉัน ฉันจะดูน้องนัวนัวเว้ย บ้าไปแล้วเหรออวดรวยรัวๆแบบนี้น่ะทำอย่างกับฉันไม่มีเงินนั่นแหละ ฉันก็ไปได้เหมือนกัน งั้นก็ไปด้วยกันสิ ไปให้กันให้สุดไปเลย นี่ไง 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 เฮ้ยจริงนี่ แค่นี้ก็โดนแล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย แบบนี้ก็มีด้วย โอ้โหโค้ชใช้นิ้วเปสยับเลย ไม่เจ็บนิ้วบ้างเหรอ เดี๋ยวเป่าให้นะ ค่ารักษาน่าจะไม่น้อยเลยสินะ งั้นให้แบบพอประทังไปแล้วกัน5,555,055 หยวน ครั้งหน้าเอาแบบมือเบาๆนะ
ฉันหรือว่าฉันกินมื้อกลางวันเยอะไป จนตาลายไปหมดแล้วเนี่ย ที่รักทุกท่าน ฉันต้องไปเปลี่ยนชุดน่ารักน่ารักแล้ว รอฉัน2 นาทีนะ คุณเดี่ยงกำลังทำอะไรอยู่กันทำไมถึงไม่มาช่วยล่ะ
ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอคนในรายชื่อฝั่งตรงข้ามมันรวยขนาดนั้นได้ยังไง
คุณเดี่ยง เราจะแพ้แล้ว มัวทำอะไรอยู่กันรีบไปข่มขวัญพวกมันซะสิ
เธอคำนวณไว้ว่าอีกฝ่ายน่ะ ใช้เงินไปเท่าใดกัน ฉันน่ะ ความชอบ-50เดี๋ยวก่อนสิซูอี้ซูอีฉันเปไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมือโคตรไวเลย
ช้าหน่อยไม่เป็นได้ หัวใจสำคัญคือ พวกเราน่ะ ห้ามแพ้เด็ดขาดนะ
เงินระบบของฉันตอนเริ่มมีแค่200 ล้านเองนะ แถมยังใช้ได้แค่กับเป้าหมายที่จีบอีกต่างหาก กดดันโคตรเลยตอนนี้
งั้นฉันจะขอนั่งดูการแสดงของคุณแล้วกันนะ ท่านประธานเดียง ขอบคุณที่เหนื่อยนะคะ
<laughs> แม่งเอ้ยเพิ่งเริ่มก็ไปแล้วตั้ง50 ล้าน เงินคืนก็ยังไม่เข้า จับลดลงไปตั้ง50ดูซูอีคนนี้ จะติดดินหน่อยไม่ได้หรือไงกัน แบบนี้ไม่ได้นะดูซูอี เป็นเป้าหมายจีบคนแรกของฉันนะ ถ้าพลาดขึ้นมาเงินทุนตั้งต้นทั้งหมดของฉัน ก็เท่ากับศูนย์เปล่าเลยนะสิ ดูฉันให้ดีนะ รอบนี้ต้องพลิกกลับมาให้ได้เลยอย่า หัวพวกมัน เริ่มแล้วสินะ แต่ฉันยังต้องไปจิบน้ำชายามบ่ายต่อนะ ไม่ว่างมาเล่นเกมเล่นกลอะไรแบบนี้หรอกนะ จบมันในทีเดียวเลยแล้วกัน โฮสช่างบ้าบิ่นเกินไปแล้ว ฉันไม่มีเวลาจะเตรียมบทพูดอีกต่อไป แจกของรางวัลให้เลยแล้วกัน 66,666,666 หยวน เข้าบัญชีแล้ว รางวัล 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 ฉันตายแน่ๆเลย
คุณเดี่ยงเขาเป็นอะไรไปน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเขาตะโกนน่ากลัวมากเลยนะ คุณเดี่ยง พวกพี่ใหญ่บนชาร์ตหลายคนของเราย้ายไปอยู่กับโตอินมีเดียแล้ว ท่านประธานเดียง แล้วเราจะทำยังไงดีนะ
หาว่าไงเนี่ยค่าความชอบ-20แย่แล้วแย่แล้ว เมื่อกี้เผลอแปไปอีก50กว่าล้าน ตอนนี้เงินระบบของฉันเหลือแค่1,000 ล้านสุดท้ายแล้วนะดูสิคนนี้จีบยากเกินไปแล้ว พอกันที ฉันจะไม่เปย์เธออีกแล้ว เปลี่ยนไปจีบคนที่เปย์ง่ายกว่านี้ดีกว่า แพ้ก็แพ้ไปสิ จะอะไรนักหนา
แพ้ก็แพ้ไปงั้นเหรอฮึพูดได้สบายปากดีนี่
ดูสุอี ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ เมื่อกี้ฉันทุ่มไปพันกว่าล้านแล้ว ถ้ายังไม่ชนะ ก็โทษตัวเองเถอะนะ ลองออกไปถามดูก็ได้เลย มีบ้านไหนบ้างนะที่กล้าทุ่มเงินขนาดนี้ เพื่อดันสตรีมเมอร์คนเดียวนะ
ฉันเข้าใจความหมายของคุณแล้วล่ะ ฉันขอลาออกแล้วกัน
ไม่สนใจหรอกนะว่าเธออยากทำหรือเปล่านะคิดว่าตัวเองสวยมากหรือไงกัน
จบแล้วสินะ ฉันเพิ่งได้รับข่าวโดยตรงว่าดูสุอีลาออกแล้ว
อ๋ออย่างนั้นเหรอ แม้ว่าฉันจะเดาว่าเธอจะลาออก แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวฉันจะไปดึงตัวเธอมาสั้นเลย ให้มันเป็นลูกน้องของเธอยังไงล่ะ
แต่ว่าเธอเป็นคนที่หยิ่งทะนงมากเลยนะ หนังนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะดึงเธอมาเป็นพวกนะ
จัดการเธอให้เรียบร้อยก่อน เราถึงจะไปงานประมูลได้แบบสบายใจ รอฟังข่าวดีจากฉันแล้วกันนะ
โอเค ได้เลย ดูเหมือนว่าชิงหวังจะมั่นใจเต็มที่งั้นก็ทำได้แค่เชื่อใจเขาแล้วล่ะ
แพ้ไม่เป็นไรนะ ครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ชายคนนี้ทำให้เธอได้อันดับหนึ่งเอง ส่งของขวัญ10,000ฮอปนี่มันสายแทงซ้ำๆของแท้เลย เขาแพ้หมดรูปไปแล้ว ถึงเพิ่งโผล่มาปลอบใจ อดไปได้เลย ขอบรางวัลให้กับโฮสหนึ่งหยวนก็แล้วกันเดอะบอบนี่เอาทำให้ฉันตกใจ ไปหมื่นกว่า แต่ได้กลับมาแค่จุนเดียวเนี่ยนะจะได้อะไรพาฉันลบละลายแบบนี้ ไม่ทันตั้งตัวสิ
โคตรจะหัวร้อนเลย บ้าอะไรเนี่ย เขายังอุตส่าห์เปย์ฉันตั้งเยอะ ฉันเองก็คงทำเป็นหยิ่งใส่ไม่ได้แล้วล่ะ
เดาสิว่าฉันเป็นใคร
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นใครน่ะ
ฉันคือหางชิงหวาง เจ้าของบริษัทโตอินมีเดียเนี่ย
ห่างชิงหวาง เจ้าของโตอินมีเดีย เจ้านายของเก่าเหวินงั้นเหรอ งั้นเขาเปย์ฉันด้วยเรือยอชต์กับจรวดทำไมกันล่ะ
ฉันจองห้อง VIP ไว้ที่ตงติ้งเรทไปทานข้าวด้วยกันสักมื้อนะ